สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ Wimol อยากกินผัดไทยนะคะ ก็เลยหาอุปกรณ์และส่วนประกอบจากในบ้านค่ะว่ามีอะไรบ้าง ก็ได้มาไม่ครบค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะว่า เครื่องไม่ครบจะอร่อยหรือเปล่านะคะ มารับชมกันเลยค่ะ ส่วนประกอบที่ได้มานะคะ น้ำปลา น้ำตาลมะพร้าว น้ำมะขามเปียก ไข่ไก่นะคะ และหัวหอมกระเทียม ใบกุ้ยช่าย ถั่วงอกนะคะ และเส้นผัดไทยค่ะ Wimol ซื้อเก็บไว้นานแล้วค่ะ มาลงมือทำกันเลยค่ะ เริ่มจากเราจะทำน้ำผัดไทยก่อนนะคะ เราจะใส่น้ำมะขามเปียก น้ำตาลมะพร้าวนะคะ และน้ำปลาค่ะ เราจะเคี่ยวส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันนะคะ นี่ค่ะ ได้แล้วค่ะ ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีแล้ว เราก็จะนำพักไว้ก่อนนะคะ จากนั้นเราก็มาเตรียมไข่ไก่กันเลยนะคะ คนให้เข้ากันค่ะ เรามาเริ่มลงมือผัดเส้นกันเลยค่ะ ก่อนผัดนะคะ Wimol นำเส้นมาลวกก่อนค่ะ ที่ลวกเส้นก่อนนะคะ เพราะจะทำให้เส้นเราไม่แข็งค่ะ จะทำให้เส้นเหนียวนุ่มค่ะ ใส่น้ำมันเล็กน้อย เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะ เราก็ใส่กระเทียมสับ หัวหอมสับนะคะ ผัดให้หอมเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็ใส่น้ำปรุงรสที่เราเคี่ยวไว้นะคะ และเราก็ใส่เส้นที่เราลวกไว้นะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เมื่อเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็ใส่ไข่ไก่ที่เราเตรียมไว้ค่ะ เมื่อไข่สุกดีแล้วนะคะ Wimol ก็ใส่ผักต่างๆลงไปค่ะ ถั่วงอกและใบกุ้ยช่ายนะคะ เราไม่ต้องผัดนานนะคะ พอผักสลบนิดหน่อยเราก็ใช้ได้ค่ะ เราจะทานกับถั่วลิสงป่น พริกขี้หนูป่น มะม่วงซอย มะนาว ใบกุ้ยช่ายค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ มาทานกันเลยค่ะ